ผมพาคุณผู้ชมมาที่สนาม ที โอ ที Stadium นะครับ เพื่อมาชมไฮไลท์สั้นๆ ของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก คู่ระหว่าง ที โอ ที เอส ซี กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งนัดนี้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด กิเลนผยองต้องการคว้า สาม คะแนนมากๆ เพื่อที่จะฉีกหนีทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้มีช่องว่างของคะแนนเพิ่มเท่าเดิม นะฮะ ซึ่งวันนี้ดัสกรทองเหลารับหน้าที่เป็นกัปตันทีม แล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะครับ หลังจากที่ถูกพักในเกม โตโยต้าลีกครับ นั่นนี้ก็กลับมาลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง กองเชียร์ของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด อุลตร้าเมืองทองและเอนโซนมาให้กำลังใจร่วมๆ สองพัน คนได้ครับ มาดูไฮไลท์เกมการแข่งขันครับ ธีรศิลป์แดงดา โยกหลบปฏิภาณเพชรพูน โอ้โห แล้วพี่ต๊อบ ต้องตัดฟาวล์แล้วครับ จังหวะนี้ ถ้าไม่ฟาวล์ธีรศิลป์มีโอกาสหลุดและลูกฟรีคิกของดัสกรทองเหลา โอ้โห ปั่นไซโป้งเบียดสามเหลี่ยมเข้าไปสวยงามมากๆครับ แล้วก็เป็นลูกแรกของเจ้าตัวของกัปตันโก้ในสีเสื้อ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราในฤดูกาลนี้ด้วยล่ะครับ นี่ฮะ วิ่งเข้ามาปั่นไซโป้ง แล้วลูกมัน โอ้โห เบียดเสา เบียดสามเหลี่ยมเข้าไป เรียกว่ายิงดีแบบสุดๆนะครับ จนผู้รักษาประตู สอนนารายณ์ บินปัดเอาไว้ไม่ได้นะฮะ แล้วเจ้าตัวก็พิสูจน์ให้หลายต่อหลายคนได้เห็นแล้วนะครับ ว่าดัสกรทองเหลายังคงเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ของ ทีมชาติไทยอยู่เช่นเคย แล้วมีโอกาสที่จะบวกสกอร์เป็น สองศูนย์ ก็หลายต่อหลายครั้งครับ สราวุธมาสุขไหลให้ดาโน่ โอ้โห ทำทางกันมาสวย และดาโน่วิ่งเข้ามายิงครับ แต่บังคับลูกให้ตรงกรอบลำบาก โอ้ แล้วมาริโอยูรอฟสกี้นะฮะ มาตัดฟาวล์ธนากรแดงทอง และผู้ตัดสินก็ แจกใบเหลืองให้ครับจังหวะนี้ อาจจะหนักไปหน่อย แต่ว่าก็เข้าจากทางด้านหลังครับ แล้วมาดูโอกาสลุ้นของ ทาง ที โอ ที เอส ซี โอ้โห แล้วสราวุธมาสุขตัดมาได้ครับจังหวะนี้ เบียดโยกหลบผู้เล่น ที โอ ที เอส ซี สองคน โอ้โห แล้วก็ มีทางฝั่งซ้ายเติมเกมขึ้นมาเป็นธีรศิลป์แดงดาครับธีรศิลป์ตวัดเร็วให้มาริโอ มาริโอยกบอลแบบชิปชิป สองประตูต่อศูนย์ทันที เป็นการทำเกมที่สวยงามมากๆครับ ต้องยกเครดิตให้กับ สราวุธมาสุข เอ้า มาริโอยูรอฟสกี้นะฮะ โดนใบเหลืองไปก่อนหน้านี้แล้ว เจ้าตัวแสดงความดีใจแบบนี้ก็เหลืองที่สองล่ะครับ แล้วก็เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป แหม ซึ่งหลังจบเกมการแข่งขันนะครับ มาริโอยูรอฟสกี้เจ้าตัวก็ได้บอกกับผมว่า ลืมนะฮะ ลืมว่าตัวเองได้รับใบเหลืองไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ขอโทษเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะฮะ ที่ทำให้ทุกคนเหนื่อย ในช่วงครึ่งหลังนะครับ แล้วก็ขอโทษกองเชียร์ด้วยนะครับ จะพยายามให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะ สำหรับมาริโอยูรอฟสกี้ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ ที โอ ที เองก็มายิงประตูไล่คืนได้หนึ่งลูกครับเนี่ยฮะ กองหลังเซนเตอร์ตัวเก่งเลยครับ ลีจุนกิเทคตัวขึ้นมาโมง ให้ ที โอ ที ตามมาครับ ฮะ ลูกยิงของ วิชานันทศรีนะครับ แล้วถูกแหย่สกัดคาบเส้นออกมาได้ก่อนที่จะเปิดมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็น ลีจุนกินี่แหละครับที่โถมตัวเข้ามาเทคโหม่งเข้าไป แล้วก็เกือบจะได้ประตูตีเสมอครับ ท้ายครึ่งแรกเนี่ย แหม ยังดีที่ พี่อ่ำอมรินทร์ยาวดำออกมาปิดมุมได้ดีครับ จบครึ่งแรก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนำอยู่ สอง ประตูต่อหนึ่ง มาดูไฮไลท์สั้นๆในครึ่งหลังกันต่อครับ นี่ฮะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเกือบจะนำ สามหนึ่ง ครับ ธีรศิลป์ไหลทะลุให้เจ้าหนุ่ยสราวุธมาสุข ยังดีนะครับที่ สอนนารายณ์นะฮะออกมาปิดมุมได้ดี แล้วก็ธีรศิลป์แดงดาก็มีโอกาสหลุดเดี่ยวครับแม่แต่เจ้าตัวชิปข้ามคานไป ก่อนที่ช่วงท้ายนะครับ จะทำอะไรกันไม่ได้ จบเกม เอส ซี จี ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ
ขอบคุณนะครับที่ทำเพื่อกองเชียร์ของเราวันนี้ คุ้มค่ากับการพิสูจน์ตัวเองของดัสกรทองเหลาว่าคือมือหนึ่งของเมืองไทยอยู่
ก็ ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกคนที่ ที่ช่วยเล่นในวันนี้แล้วก็กองเชียร์ที่ส่งเสียงเชียร์ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีแม้ว่าเราจะเหลือผู้เล่น สิบ คน ก็ถือว่าวันนี้ทุกคนสู้อย่างสุดความสามารถแล้วจริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชียร์แล้วก็อุลตร้าเมืองทองที่ข้างสนามแล้วก็อยู่ที่บ้านครับ
ครับครึ่งหลังทำยังไงถึงยืนหยัดอยู่ได้เราเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าทุกคนทำงานหนักเล่นดีทั้งทีมมีเคล็ดลับยังไง
แน่นอนว่าการทำงานของแต่ละคนเนี่ยมันมี หน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วคือเรารักษาหน้าที่ของตัวเองก็พอแล้วก็ทำตามที่ ที่เราได้วางแผนไว้ที่โค้ชได้บอกอะไรมันก็เป็นสิ่งที่เราวันนี้เราเราทำได้ถือว่าถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราทำทำทำสำเร็จด้วยแล้วก็การที่เราเล่นสิบคนแล้วเราเก็บสามแต้มมาถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมันก็ขอบคุณ ที โอ ที ที่เตรียมทีมมาดีมากเลยวันนี้เป็นเป็นทีมที่ที่ดีอีกทีมหนึ่งเหมือนกัน
จริงๆดัสกรทองเหลาเล่นดีมาหลายต่อหลายนัดแล้วใช่ฟอร์มเดิมของโก้หรือยัง
ผมผมก็ยังยัง ยังเหมือนเดิมครับผมก็ยังสู้เพื่อทีมเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะถ้า ผมทำเต็มที่ทีมชนะก็พอแม้ว่าเราจะเล่นดีหรือไม่ดีขอให้ทีมชนะก็พอ